และวันนี้นะครับเป็นวันดีนะ นัดปล่อยแนวทาง รัฐบาลนะครับหวยใบฟ้าพารวย น่าจะ เห็นตัวเด่นไปแล้วนะครับก็น่าจะเป็นวันที่17เนาะ17 18นะหลังหวยออกนะประมาณวันพุธก็น่าจะเห็นแล้วว่าเป็นตัวไหน แล้วก็ในส่วนของห้องแนวทางก็ น่าจะเห็นหมดนะครับนะวันนี้ก็จะมา แบ่งปันกันนะครับว่าเป็นตัวไหนมาดูกันนะครับนะทักทายกันพี่น้องอยู่ แถวไหนนะครับภาพชัดเสียงชัดไหม นะครับ พิมพ์ชื่อเล่นนะครับก็พิกัดอยู่ที่ไหนนะครับภาพชัดเสียงนะครับนะภาพชัดเสียงชัดก็ หลังจากไปทำบุญใหญ่มานะครับก็โอ้ไปหลายวันอยู่พี่น้อง3 อาทิตย์ <laughs> ตากแดดหน้าดำ นะครับ นะทั้งแดดทั้งฝนนะ ฝนก็ แรกๆ3 วันแรกก็ตกทุกวันนะ ก็ได้ไปเทหินเขียวเพิ่มอีก2 รถ นะครับก่อน ปูถนนหนทางก็โอเคก็สำเร็จลุล่วงไปได้ดี นะครับ นะ ว่างวดนี้เนาะ นั่นมันก็จะอยู่ในชุดใบฟ้าที่จะให้นี้และที่สำคัญคือสีอัน แล้วลอตเตอรี่ก็บ่มีขายนะครับพี่น้องมันเป็นชุดตัวเดียวกัน นะครับกับที่อาจารย์ปล่อยเลขเด่นไป เดี๋ยวมื้อนี้สิได้ขยายความให้เด้อพี่น้องอย่าไปรอเดี๋ยวก็ว่าลืมเนี่ย นะครับเล่นก่อนมีเวลาก็จัดไป ต่อไปรัฐบาลพี่น้อง ใครเห็นตัวเด่นแล้วนะน่าจะลงในเพจให้อภิมาเดี๋ยวอาจารย์จะขยายความให้ใครเห็นใครรู้ตัวเด่นของอาจารย์ นะครับ อ๋อแสดงว่าทุกคนเห็นเนาะตัวเด่นทุกคนจำได้เนาะ นะครับตัวนี้ก็เลยเอามา2ตัว นะเพราะงวดเมื่อกี้ไม่ได้ทำใบฟ้าถ้าทำใบฟ้ามันจะได้ตัวเด่น2ตัว และสรุปแล้วนะครับก็คือ ขยายเต็มๆนะครับในชุดใบฟ้าแบบนี้พี่น้อง น่าจะอัน ตามนี้ มักชอบทุกตัวนะ ส่วนตัวไหมพี่น้อง ชอบในเลขชุด3ตัว นะเลขท้ายเลข3ตัว มักทุกหาง แต่จานเล่นเท่ากันทุกตัวแต่ นะครับอันนี้คือ รัฐบาลมักบ่พี่น้อง น่าจะมีอันเด้อ และอีกหลายวัน นะครับน่าจะ หาซื้อไม่ได้ลอตเตอรี่พี่น้องขายดิบขายดี <laughs> มันไปชนกับเลขดังเขานะเลขดังเลขอะไร นะครับมันก็มาตามสูตรนี่แหละนะลอง มักกับลองจัดเด้อพี่น้อง นะ แต่ในความรู้สึกว่าอาจารย์ซื้อไปแล้ว ฝันดีฝันเอาบุญบาน รู้ว่าถูกแล้วล่ะแต่ไม่รู้ตัวไหน
โอเคถือว่า5เรามานะคุณผู้ชมค่ะ5เรามาล่างเห็นไหม5เรามาล่างนะคะล่างออก85นะคะก็ถือว่าประสบความสำเร็จไปอีก1แมตช์นะคะเพราะว่าเราท้ากันที่เลข5นะคุณผู้ชมนะคะแล้วก็ข้างบนก็คือ227นะคะสำหรับ3ตัวบนนะคะโอเคยินดีกับทุกคนด้วยนะคะทุกคนค่ะนะคะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อนะคะ
นี้ฉันมาแล้วจ้ะปีนี้ฉันมงนะคะทุกคนค่ะสำหรับ
ไทยนะคะแต่ถ้าปีที่แล้วเนี่ยนะคะก็ไม่เถียงกันนะคะกับฉายาที่ว่าเป็นเจ้าแม่เลขดับนะคะเพราะว่าหลายๆคนก็เอาตัวเลขไปแบบว่าไปเป็นเลขดับกันอะไรอย่างเงี้ยสำหรับปีที่แล้วนะคะแต่ปีนี้บอกได้เลยนะคะว่าถ้าใครไม่ตามถอนขนจักรแลแล้วเอามาถักเปียแล้วก็ผูกคอตุยไปเลยค่ะนะคะเพราะว่าเลขมันปังเลขมันมาแน่นอนอยู่แล้วนะคะอ่ะไม่ให้เสียเวลาแล้วกันคุณผู้ชม2 พฤษภาคมนี้ งวดนี้เคาะไปที่เลข9งวดนี้เคาะไปที่เลข9นะคะ มันอาจจะกลับกล้องกลับด้านสักนิดนึงนะคะแต่เราดูออกแล้วว่าเป็นเลข9นะคะไทยนะคะอันนี้ไทย นะคะเดี๋ยวขออนุญาตเขียนแบบ มันจะต้องใช้อันเนี้ยอ่ะไฟฉายแล้วกัน เคาะไปที่เลข9นะคะเคาะไปที่เลข9นะคะไทย2พฤษภาคมปี2568นะคะเคาะไปที่เลข9 9ที่ไอติมบอกเลย งวดเนี้ยมี9 2ตัว ไอติมเคาะ คือท้าเลยนะคะทุกคนค่ะท้าเลยนะ9จะมา2ตัว9จะมา2ตัวนะคะไอติมให้เป็น9นี้ก่อน แต่ตัวที่คิดอยู่ในใจคือ99นะแต่ว่าก็คือโอเค มันอาจจะซื้อง่ายแต่อาจจะลุ้นยากไปนิดนึง ขออนุญาตตัด99ไว้ในใจก่อนทดไว้ในใจนะคะ อาจจะไม่ได้ลงในใบนี้นะ ไม่ได้ลงในใบนี้นะคะ9แรกคือ92นะคะ9แรกคือ92นะคะทุกคนช่วยแบบบูชาหน่อยนะคะคนเกิดวันจันทร์พฤหัสเสาร์อาทิตย์4วันนี้บูชามานะคะ29 บาทเอาไปใส่ไว้ในกระเป๋าเงินนะคะ เอาไปใส่ไว้เถอะเธอ นี่ ไปใส่ไว้เถอะเธอเอ้ยนะคะ หาผู้ชายก็หายากแล้วเราอย่าให้การหาโชคหาลาภหาเงินมันยากไปอีกนะฮะ มันจะกลายเป็นลำบากซ้ำซ้อนเธอนะคะ เราไปหาผู้ชายเราหายากแล้ว เราให้เราหาโชคหาลาภง่ายๆหน่อย นะคะทุกคนเอาไปใส่ไว้ในกระเป๋าเงินของคุณนะฮะให้มันมีโชคมีลาภง่ายๆอ่ะทุกคนแคปหน้าจอส่วน3ตัวของไอติมนะอ่ะทุกคนชัดไหมมันชัดอยู่เนาะ ถ้าเป็น feel เนี้ยได้นะคะเป็น feel เนี้ยได้ นี่92 93 95ทำไมไอติมบอกว่ามันมีเลข9 2ตัว ไอติมเคาะเลยเป็นแบบนี้3ตัวน่ะทุกคนเล่นง่ายมากนะคะ3ตัวคือทุกคนเล่นง่ายมาก แค่นี้เลย แล้ว9เด่นบนนะเธอ แล้ว9เด่นบนนะ992 993และ994เล่นง่ายมาก รัฐบาลไทยในงวดนี้เป็น feel นี้นะ นี่เลย ไม่ใช่ เป็น feel นี้เห็นไหม ทุกคนชัดไหม992 993แล้วก็994นะคะไอติมชอบเลข9 2ตัวนะคะและไม่ได้ชอบอย่างเดียวได้มีความรู้สึกว่า ยังไงมันมีแน่นอนเลข9งวดวันที่2พฤษภาคมมีเลข9 2ตัวแน่นอนนะคะแต่ คาดการไม่รู้ว่ามันจะอยู่บน1ตัวล่าง1ตัวหรือเปล่าเราไม่รู้ นะคะเราไม่รู้แต่คืออันนี้คือคัดมาเป็นแบบว่าเป็นน้ำกะทิแล้วนะคะคัดมาเป็นน้ำกะทิแล้วนะคะให้กับทุกคนแล้วก็คือ9 992 993แล้วก็994เล่นง่ายมากนะคะตัวที่ เห็นไหม เห็นไฟไหม ตัวที่ชอบมากที่สุดเลยนะเป็นตัวนี้เลย นะคะตัวที่ชอบมากที่สุดคือตัวนี้นะคะ
ใครเชื่อก็เชื่อใครไม่เชื่อก็แล้วแต่ ยังไงมี9แน่นอนนะคะ9ยังไงก็มีแน่นอนค่ะตีลังกายันนอนยันนะคะ เหาะเหินเดินอากาศยันยังไงก็มี9แน่นอนนะคะมี9อะไรบ้างเนี่ยมาดูกันคุณผู้ชม9แรกคือ92แล้วก็93แล้วก็94นะคะ3ตัวเล่นง่ายๆเลยคือ992 993แล้วก็994นะคะใครเชื่อตามนะจ๊ะ